It's not always necessary to make merit only on ceremonial or religious occasions. You have to look inside your hearts and see that every day is actually a day that you can give. Moments like today, though special, they're actually not the most important thing. What is important is that every day in the morning, you wake up with tolerance, understanding, kindness, forgiveness, and knowing that you can do something good for those who live next to you, even though they may be strangers.
คงนึกว่าเป็นอเมริกานะแต่ส่งแปล
อ๋อ แปลไม่เป็น
เอาก็เห็นนั่งเขายักหน้าเขายักหน้าหัวรับแสงอยู่นั่นแหละ
เป็นแต่เกาหลีบองชูเนี่ยได้เลย
ไป
ทานโทษหลวงพี่ช่วยแปลเป็นไทยหน่อยครับ
คนไทยเราอะไม่ต้องมาทำบุญงานเทศกาลหรอก เพราะการทำบุญอะต้องทำได้ทุกวัน มันขึ้นอยู่กับจิตใจของญาติโยมทั้งหลาย การทำบุญน่ะทำตอนไหนก็ได้ทุกเวลา อย่าไปให้ความสำคัญกับงานเทศกาลมากมายนัก คิดว่าทุกวันก็คือวันที่เราต้องหมั่นทำดี อันคำว่าพวกที่หมายถึงเพื่อนฝูงนั่นก็เหมือนกัน เวลาเขียนเนี่ยมันเขียนง่ายมากใช่ไหม พอพานวอแหวนกอไก่อ่านว่าพวก แต่ความหมายของมันเนี่ยลึกล้ำจริงๆ พอพานก็คือพึ่งพาวอแหวนก็คือไว้วางใจกอไก่ก็คือการให้เกียรติและเกรงใจ ไม่ใช่มีพวกพ้องไว้ร่วมกันโกงกิน โดยเฉพาะโกงกินประเทศไทย โกงกินคนไทยด้วยกันเอง ทะเลาะกันเอง ทำร้ายกันเอง เราคนไทยก็พวกเดียวกันทั้งนั้น ประเทศไทยมีประชาธิปไตย แต่ความเป็นประชาธิปไตยนั้นต้องอยู่ใต้ขอบเขตของกฎหมาย เราจะต้องไม่เอาสิทธิเสรีภาพของเราไปก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพของคนอื่น ทุกคน เราเป็นคนไทย เราคือคนไทย ขอให้ทุกคน เข้าใจ ขอโทษนะครับอาตมานึกว่าอาตมาเป็นเทพี เสรีภาพ
โอ้ย ใช้กูจังเลย เฮ้ยเอ็มนาฬิกาตกเหรอวะ จัดการไปเลยนะเว้ยต้อนรับพระใหม่หน่อยไม่ต้องถึงมือกูอ่ะ
จัดไปให้เสีย พระใหม่อะ มีของเล่นใหม่ด้วยฮะ
เช้า นี่ไม่ได้บิณฑบาตไม่ทันแล้ว วันนี้สายแล้ว เดี๋ยวบิณฑบาตไม่ทัน ญาติโยมขอแย่แล้ว เพราะเราตื่นสายนะเนี่ย8 โมงเช้าแล้ว8ขึ้น18ลง นี่มัน6 โมงเย็นนี่ ขึ้นแล้ว
อ้าวพระน้อย ไปไหนมาล่ะกลับซะมืดค่ำเชียว
ผมไปบิณฑบาตครับดูนาฬิกาผิดฮะคิดว่ามัน6 โมงเช้าแท้มัน6 โมงเย็น
ได้อะไรมาบ้างล่ะ จะได้ฉันภัตตาหารค่ำด้วยกันเลย
พระเสริฐ
โอ้ผมไม่หวงของหรอกหลวงตาผมแบ่งอยู่แล้ว
เนี่ยดูสิพูดไปได้ สงสัยไอ้สองตัวต้อนรับน้องใหม่แน่ เออดีๆอย่าโมโหเอาผิดทางแล้วเลี้ยวผิดทางแล้วพระน้อย เออแม่คนเรา อารมณ์มานะสติกับปัญญามันก็ไม่เกิด
หลวงตาหิวไหมครับ
หิวจะ ตลกเรื่อย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิจะ